ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับ เก้า ฟัน เก้า เจาะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า เก้าสอง และ เก้าสาม เม็ดเดียว เก้าเจ็ด ชุด สาม ตัว สามเก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์สอง และ ห้าเก้าสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ